สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศรลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มาดูว่าดวงดีของคุณคือเรื่องครับ
ดวงดีของคุณคือ ดวงดีของคุณนี่เลยค่ะ สัปดาห์นี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสคุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัย คุณจะรู้สึกว่า เอ่อ ไพ่ ไพ่ใบนี้นะคะ คือดี ดีมากๆในสำหรับไพ่ยิปซีทั้งหมดนะคะ คือคุณเหมือนมีพระคุ้มครองอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าทำอะไรก็มีพระคุ้มครองมีความปลอดภัยอยู่นะคะ เรื่องการงานนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับพวกหมอพยาบาลแพทย์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะหมายถึงสัปดาห์นี้เหตุการณ์ต่างๆอาจจะคลี่คลายลงก็ได้ และเป็นข่าวดีสำหรับหมอพยาบาลทั้งหลายต่างๆ ที่อาจจะค้นพบวิธีการรักษาดูแลทำให้จำนวนผู้ป่วยอะไรลดลงก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงใครที่ทำงานเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยในสัปดาห์นี้ คุณก็จะมีโชคอย่างที่พี่ไก่พูดตั้งแต่ต้นว่าอาจจะเอ่อปรับตัวเข้ากับการสอนออนไลน์ได้แล้ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ หรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบเนี่ย คุณจะโชคดีจากการงานประเภทนี้นะคะ
อืม
สุขภาพก็แข็งแรงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ความที่คุณสะอาดปลอดความที่คุณสะอาดดูแลรักษาความสะอาดของตัวเองเนี่ย ใส่
<chuckles>
เอ่อแมสล้างมือทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำหรือพบปะกับใครเงี้ย
ครับ
แล้วก็มันจะทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่ปลอดภัยไร้โรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ
อืม
ไพ่ใบเนี้ยนะคะแล้วก็ถ้าหากคุณ
เป็นสัปดาห์ที่ใส่ใจเรื่องความสะอาดหน่อยเนาะ เออ
ใช่ค่ะ ก็คือไพ่คือใส่ใจเรื่องความสะอาดอะ คือคุณจะคุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยเหมือนมีพระคุ้มครองเลยอะนะคะ แล้วก็อาจจะยังหมายถึงเป็นสัปดาห์ที่คุณอาจจะได้สวดมนต์ไหว้พระทำบุญ
<chuckles>
อาจจะทำบุญออนไลน์ไหว้พระออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปวัดไปรวมตัวกันที่นั่น หรือตื่นเช้าๆทำบุญใส่บาตรในอาทิตย์นี้เนี่ยจะนำมาซึ่งโชคดี
อืม
คุณจะรู้สึกร่มเย็นเป็นสุข มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่มันดีนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะร้อนรนทุรนทุราย แต่อาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นอาทิตย์ที่คุณจะรู้สึกสงบ มีความสุข แล้วก็เอ่อชีวิตรู้สึกว่า เอ่อมีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงอะค่ะ แต่ก็ต้อง ระมัดระวังเรื่องความสะอาดนะคะ ไม่ใช่ว่าไพ่ขึ้นมาดีแล้วกลายเป็นแบบไม่ใส่ใจไม่ใส่ถุงมือไม่ล้างมือไม่ใส่แมสนะคะ
ใช่ไหม อืม
ก็ไพ่ดีแล้วเราก็ต้องใช้ทริคของความดีของไพ่ให้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ
อืม ครับ ความหมายของดวงดีเนี่ยมันหมายความว่าต้องทำอย่างนี้นะครับไม่ได้แปลว่าคุณจะดีเองนะครับ ฟังฟังแล้วก็คือได้ได้เก็บได้ความรู้ได้วิธีว่าอ๋อจะโชคดีเพราะเรื่องอย่างนี้จะโชคดีเพราะว่าคุณรอบคอบคุณระมัดระวังนะครับคุณใส่ใจกับความสะอาดนะคุณกันที่พูดมาเนี่ยคือเน้นมากเลย ทำความสะอาดเยอะๆไม่ว่าจะไปโน้นไปไหนเนี่ยมันอาจจะหมายความว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยปกติเนี่ยเขาก็แนะนำอยู่แล้วนะครับว่าให้ล้างมือกันบ่อยๆแต่คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้นะถ้าคุณยิ่งใส่ใจเรื่องพวกนี้ยิ่งดีมากๆกับคุณนะ
ใช่
อาจจะหมายถึง คือบางทีไปกับคนอื่นหลายๆคนนะแต่คุณเนี่ย ล้างมากกว่าคนอื่นหรือแบบใส่ใจมากกว่าคนอื่นกลับมาบ้านปุ๊บรีบอาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย พฤติกรรมพวกนี้ดีหมดเลยนะคนเกิดวันพฤหัสซึ่งมันดีอยู่แล้วกับทุกๆคนนะครับแต่สัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสเนี่ยถ้ายิ่งทำอย่างนั้นยิ่งดีนะครับแล้วก็เรื่องของพระเรื่องของพระคุ้มครองอะไรเนี้ยดี ดีเรื่องของการเรียนการศึกษานะเออใครที่อยู่ในวัยเรียนนะครับสัปดาห์นี้ถึงแม้ว่าต้องเรียนออนไลน์นะก็ คุณจะเรียนได้ดีนะอาจจะเริ่มชินละกับการเรียนออนไลน์หรือ เป็นสัปดาห์ของครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับคนที่เกิดวันพฤหัสถ้าเป็นครูบาอาจารย์ก็ดีใหญ่เลยนะครับหรือเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีครับนะครับ รายการนี้มีพระดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ก็ถ้าท่านดูอยู่ก็ <laughs> นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีหรือสัปดาห์ที่ใส่ใจกับเรื่องของศาสนาเรื่องของความศรัทธาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะครับก็ถือว่าดีมากเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังเรื่องอะไรหรือดวงร้ายของคนเกิดวันพฤหัสคืออะไรนะครับ อืม เรื่องที่หนึ่งเลยนะครับก็คือ เรื่องของสุขภาพเลยนะครับคนเกิดวันพฤหัสนะ งั้น ยิ่งรู้อย่างนี้ยิ่งต้องเคร่งครัดกับเรื่องของความรอบคอบปลอดภัยและความใส่ใจเรื่องความสะอาดนะครับเพราะเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสป่วยนะครับมีโอกาสป่วยคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ป่วยถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับ แล้วก็คือมันอาจจะเป็นสภาวะสัปดาห์ที่คุณอาจจะมีภูมิต้านทานของร่างกายที่อ่อนแอก็ได้ นะครับผมต้องพูดเรื่องนี้ก่อนเลยเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาชัดเหลือเกิน แต่ถ้าคุณพยายามไปเน้นหรือไปโฟกัสสิ่งที่ไพ่ดวงดีแนะนำไปแล้วนะครับก็คือใส่ใจ รอบคอบและเน้นความสะอาด นะครับเพื่อให้คุณปลอดภัยสวดมนต์ไหว้พระไว้นะครับจะได้พระคุ้มครองเนี่ยก็จะได้ทำให้โอกาสที่ดวงร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณมันลดน้อยถอยลงหรือไม่เกิดขึ้นเลยนะครับแต่คุณรู้ไว้แล้วกันนะครับแล้วก็คอยระวังนะครับงั้นยิ่งรู้อย่างนี้ต้องพยายามพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับจะได้เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายให้มากๆนะครับ วัคซีน ไม่ว่ายี่ห้อไหนนะครับมันกระตุ้นภูมิก็จริง แต่ตอนนี้เนื่องจาก โรค มันพัฒนาตัวมันเองมันกลายพันธุ์มีพันธุ์ที่มันรุนแรงขึ้นหรือแพร่ได้เร็วขึ้น ไม่ว่าวัคซีนยี่ห้อไหนนะครับตอนนี้ที่กำลังใช้กันอยู่ ไม่มีอันไหนที่ดีไปกว่ากันมาก นะครับ บางอันอาจจะแตกต่างเรื่องของ การป้องกันแต่ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีตัวไหนป้องกันการติดได้เลยนะครับ งั้นเขาจึงยังคงเน้นว่าต้องใส่หน้ากากจะต้อง ทำทุกอย่างที่มันป้องกันให้เราไม่ติดนะครับเพราะว่ามีโอกาสติดถึงแม้ว่าคุณจะฉีดวัคซีนสองเข็มไปแล้วก็ตามต่อให้ฉีดเข็มที่สามผมก็ยังรู้สึกว่าแล้วก็เชื่อว่ามีโอกาสอยู่ดีเพราะมันยังไม่ใช่วัคซีนที่แบบว่าถูกพัฒนาหลายๆปีจนกระทั่งมั่นใจว่าป้องกันเลยนะครับ และเมื่อติด ข้อดีอย่างเดียวก็คือว่าวัคซีนทุกตัวสามารถช่วยลดอาการหรือที่ทำให้คุณ จะไม่ป่วยหนักได้นะครับแต่สิ่งที่ดีที่สุด คือภูมิต้านทานของร่างกายนะครับจริงๆจะพูดย้อนกลับมาตรงนี้ว่าคุณเป็นสัปดาห์ที่ภูมิอาจจะอ่อนแอหรือต้องการการพักผ่อนมากๆนะครับพยายาม พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อเสริมภูมิต้านทานของคุณให้มันแข็งแรงเข้าไว้นะครับกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ดวงดีบอกไปแล้วแหละนะทำทำสิ่งพวกนั้นก็จะทำให้คุณมีความปลอดภัยนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของ ส่วนใหญ่จะไม่น่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเนาะ อาจจะเป็นหมายถึงการเงินก็ได้นะครับการเงินก็คงไม่ค่อยดีนักในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีต้องใช้จ่ายออกไปใช้จ่ายไปเกี่ยวเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับหรือการรักษาตัวเนี่ยซึ่งผมภาวนาให้อย่าต้องเป็นเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ถ้างั้นรู้ตัวล่วงหน้าแล้วก็พยายามใส่ใจและระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสนะก็ขอให้อวยพรดีๆเลยนะครับโอเคไพ่ก็อวยพรให้คนที่เกิดวันพฤหัสนะครับมีโชคมีความสุขจากการที่ คุณอาจจะ ไปทำบุญ
แบ่งปัน
นะครับให้ทาน อะไรต่างๆอะไรนะครับคุณกัน เมื่อกี้พูดอะไรป่ะ
โชคจากก็คือให้แบ่งปันอะไรมันก็สอดคล้องกับไพ่ดีนะพี่เนาะ
อ๋อใช่ใช่ ครับครับนะคือการไป สวดมนต์ไหว้พระอะไรเงี้ยหรือทำบุญอะไรเงี้ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องดีที่ ไพ่ขออวยพรให้คุณได้รับ พรหรืออานิสงส์จากการที่คุณได้ ทำบุญได้บริจาคได้ช่วยเหลือผู้คนนะครับขอให้อานิสงส์ต่างๆที่คุณได้สั่งสมเหล่านี้มาช่วยคุ้มครองป้องกันภัย ให้คุณมีความปลอดภัยแล้วก็มีความสุข นะครับและขอให้คนเกิดวันพฤหัสโชคดีนะครับ